ถุงดำเหรอเฮ้ยมือใครวะ มือใครอะ เรียกว่าครับวันนี้อยู่กับเกม Buried นะครับหรือว่าเกมที่ถูกฝังอยู่ในโลงศพนะครับเป็นเวลา30นาทีแล้วเราจะมาดูกันว่าเราจะรอดไปจากที่นี่หรือเปล่าให้ตายเถอะ
Fuck!
ให้ตายเถอะ
Fuck! Fuck!
ให้ตายเถอะให้ตายเถอะให้ตายเถอะ
Fuck! Fuck! Help!
<laughs> ช่วยด้วย
Help me!
ช่วยฉันด้วย
Please!
ขอร้อง เอาแล้วเปิดมาก็
Shit!
เวนตะไล
Okay.
โอเค
Shit.
อ้าวเวนตะไล
This is okay.
มันสบายดี
This is okay. This is okay.
มันโอเค มากมันโอเคมากมันโอเคมาก
This is okay. Shit.
เวนเอ้ย
Where is it?
ที่ไหนเนี่ย มันอยู่ไหนกัน
Where is it?
มันอยู่ไหนเนี่ยเหมือนเขา กำลังล้วงกระเป๋านะโอเค
All right. Okay.
ได้แล้วมือถือ เฮ้ย เฮ้ย
I need a key.
ต้องการกุญแจโอ้โหตอนนี้กำลัง อยู่ในโรงเลยนะครับเนี่ยคือแบบว่าทำอะไรไม่ได้เลยนะครับเรามีแสงไฟเนาะ แล้วแบตเตอรี่มันจะหมดไหมเนี่ย แย่ละ ไม่มีเน็ตครับ ไม่มีเน็ตครับ โทรหาแม่ แม่ก็โทรไม่ติด โทร message ของแซมเอ้ย เกือบจะเสร็จแล้วต้องการอะไรหรือเปล่าไม่มีอะไรเลยขอบใจนะโอเคเดี๋ยวจะกลับบ้านเร็วๆนี้แหละเคทุกอย่างโอเคนะแซม ฮะ what เอ้ยเน็ตจะหมดเวน โอ้แต่ search หาข้อมูลเดี๋ยว เปลี่ยนไงอะ โอ้หาได้ปะโอ้ย
I need something for this.
ต้องใช้อะไรสักอย่าง นี่ไงต้องหากุญแจ เจอแล้ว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  มันจะได้อะไรมาสักอย่างครับเมื่อกี้ผมอ่านไม่ทันนะ โอ้โหไม่ให้เรานั่นเลยวะแบตจะหมดด้วยเวน ต้องหาสักอย่างเข็มกัดเหรอ น้ำ
I need something for this. I need a key.
ต้องหาอะไรสัก ห้า เหรอ
I need a key.
หากุญแจ เมื่ออยู่ในความมืดคุณจะเริ่มกลัวแล้วก็ออกซิเจนคุณก็จะค่อยๆหมดไปเรื่อยๆต้องพยายามทำให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในแสงตลอดเวลานะครับเพื่อที่จะทำให้สตินี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเค ทำไงอ่ะนี่ไงเจอละอะไรสักอย่าง รหัสนะครับ โอ้โหต้องใช้มือต้องใช้มือใช้ปากวะเนี่ย โลงศพก่อนใช่ไหมเดี๋ยวนะคือเหมือนเขาแนะนำเราว่ามันจะมีข้อความอยู่นะครับว่า
This is not how I die.
มี โลงศพเนาะ What the hell ฉันไม่ได้บอกให้ฉันหยิบมาไม่ใช่เหรอนี่มาอะไรกันเนี่ย อะไรวะน่ะ
What is that? I need something for this. I need something for this. I need something for this.
Need something for the 3นี่ไง3เจอ3แล้ว3แล้วก็ถุงอะไรสักอย่างนะครับถุง ดำเหรอเฮ้ยมือใครวะ มือใครอะ มือใครอะ คุณสามารถใช้เจ้าตัวไฟแช็กนี้โดยการกดปุ่ม2นะครับแล้วก็ถ้าต้องการที่จะใช้มือถือคว่ำลงก็สามารถกดปุ่ม1ได้นะครับ โอเคถ้ากด F คือ flashlight โอเค โอเคแล้วเราก็พับไอ้นี่ได้ใช่ไหม โอเคเข้าใจละนี่ก็ปิดแฟลชได้ปิดเปิด แฟลชได้นะครับ
I will get out.
จะไปจากที่นี่ นี่คืออะไร เหมือนเป็นรหัสอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็ข้างๆมีเบอร์อะไรก็ไม่รู้
What is that?
มาอะไรนะ โอ้โหวุ่นวายไปหมดครับ โอ้ยมีอะไรก็ไม่รู้เต็มหมดเลย นี่คืออะไร What เดี๋ยวแป๊บนึง ปิดเน็ตก่อนปิดแฟลชก่อน โอ้ยมืดไป
Everything's fine.
โอเคเคลียร์ของ เราโทรหาใครได้บ้าง โทรหาแม่ได้ไหมไม่ได้โทรหาแซมครับแซมเหมือนเป็นคนรักเรานะ ทุกอย่างพร้อมไหมทุกคนตัวเองโอเคนะเดี๋ยวจะถึงบ้านแล้วล่ะเคทุกอย่างโอเคไหมแซม เป็นรูปโลงศพรูปขวดน้ำถุง
Everything's fine.
แล้วก็รูป อะไรสักอย่างนะครับขวดน้ำขวดน้ำเหรอ น่าจะเป็นรหัสอันนี้แน่เลยครับ รหัสอะไร3 3 3 3 4เหรอ3 4 3ครับเดี๋ยวนะ3 4 3ใช่ไหม3 4 3ครับใช่ปะ ใช่ปะ4อ๋อเดี๋ยวนะไม่ใช่ว่ะ
This is not how I die.
บั๊กว่ะบั๊กทำไมวะ อหย่างวะน่ะ บั๊กว่ะ ขนลุกอะ โอเคเปิดได้
I will get out.
ฉันต้องไปจากที่นี่ ได้อะไรมาครับ ได้เหรียญฮะ
I need something for this. I need something for this.
กุญแจครับ อ๋อนี่
I need a key.
กุญแจฝั่งนี้ เออ เปิดไฟดิ
I need something for this. I need a key. I need something for this. I need something for this. I need something for this.
โอเค ต้องใช้กุญแจครับ อันนี้คืออะไรอะ You will die here แกต้องตายที่นี่ไอ้กุญแจของใครอะฝั่งนี้เหรอ เจอกุญแจครับ กุญแจอะไรอะ กุญแจอะไรไม่รู้ครับ เฮ้ย What the
This is not how I die.
จะไม่ตายแน่นอน 4142 นี่บอกว่าวะ
I need something for this. I need something for this.
โอ้ ต้องหาไอ้นี่ครับ เปิดได้บ้าง เนี่ย
I need a key. I need something for this.
ต้องหากุญแจ
I need something for this.
ต้องหาตัวไขลานมาครับ
I will get out.
อยู่ไหนวะ 4142 หาไม่เจอทุกคน อันนี้ปะ
My battery is getting low.
เจอละ ไฟจะหมดแล้ว ชิบหาย 3 อันละ 4 อันสวย เจอแล้ว เจอแล้ว มือ ชิบหาย 4142 ครับ
Everything is fine.
อะไรวะ 4 1 4 2 ใช่ปะ ใช่ไหม อุ้ย โอ้ my god
This is okay.
ไม่โอเคเลยเธอ มาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ มาอยู่นี่เหรอ โอ้ย 4142 4 1 4 2ประตูเปิดปะ ไม่เปิดเดี๋ยวบ้าน่ะ4142มันก็ไม่เปิดนะ โอ้ยังอยู่อีกอ่ะโอ้โหให้ตายเหอะ4 เม็ด4 เม็ด1 เม็ด4 เม็ด 2 มันก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอวะ
I will get out.
เดี๋ยวไฟเปิดดิ เปิดดิเปิดดิเปิดไฟแช็ก4 1เดี๋ยวนะ เอ้ยอะไรวะ โอ้ my god
This is okay.
4 4 1 4 2ใช่ป่าวะ โอ้ยมาร้องทำไม4142มันผิดตรงไหนวะ งั้นผมแสดงว่าอันนี้มันต้องเป็นนี่ครับเริ่มจากบนลงล่างเนาะ บนลงล่างนะครับ4 1 4 2ใช่แล้วเปิดได้ สวัสดีจ้ะ What the fuck
Get out.
กูต้องออกไป เดี๋ยว แป๊บนึง
I need something for this.
ได้กุญแจมากุญแจอะไรอะ
I need something for this.
ไม่มีอะไรให้เลยเหรอ กุญแจมา สวย
I need something for this. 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 I need something for this.
ไม่มีอะไรเลยหมดแล้วอะ ทำไงอะพี่ นี่คืออะไร เฮ้ย นายจะช่วยเราเหรอขอบใจนะเพื่อน What เฮ้ย ไขตะปูได้
I can do this.
ตอกออก ขอบใจทีนะเพื่อน นายเป็นคนดีมาก โอ้โห โอ้โห ตายไปแล้วยังช่วยเราอีกนะครับ โอเค โอ้โห ได้เหรียญมานะครับ เขาจะต้องถือเหรียญไว้เนาะ
Oh, my phone's dead.
ประตูชิบหาย เราไปไงวะ เฮ้ย ไปได้แล้ว ออกแล้วเหรอ ออกแล้วครับ What เออ ออกปะ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ต้องถีบนะ เพราะว่ามันโดนฝังดินไว้นะฮะ
It's opening!
เปิดแล้วเว้ย
It's opening!
เปิดแล้ว โอ้โห โอ้โห เสียงผมเข้าใจความรู้สึกเลย ผมเข้าใจความรู้สึกเลย
Finally.
ในที่สุด คุณออกมาได้สำเร็จนะครับ โอ้โห ขอบคุณที่เล่นมากเลยนะครับผมสำหรับเกมนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเกมสำหรับการเล่นฮาโลวีนนะ ก็ใช้เวลาในการแบบว่าพัฒนามาพอสมควรนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเกมที่ค่อนข้างแบบตื่นเต้นมากๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเกมที่สั้นไปนิดนึงนะครับ ก็คือแบบว่าให้เราตามหาของแล้วก็ไขปริศนานะครับ ผมถือว่าก็ถือเป็นเกมที่ค่อนข้างน่ากลัวในบรรยากาศของการที่จะไปเจอศพศพหนึ่งนะครับ แต่ว่าไอ้ศพนี้มันก็มีแบบการขยับแขนขยับขาเข้ามาหาเราด้วยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบน่ากลัวมากๆนะครับอ่ะประมาณนี้กันผมสำหรับเกมฝังนี้นะครับสำหรับ Buried นะครับเป็นไงฝากเพื่อนกดไลค์ฝากติดตามไปแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ